เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยม วันนี้มีคาถาปลดหนี้มาฝากญาติโยมนะ ใครเป็นหนี้ฟังทางนี้ให้ดี คุณโยมคาถาปลดหนี้หลวงปู่ทวด สวดวันละเก้าจบ ขอบารมีจากหลวงปู่ให้ช่วยปลดหนี้ เป็นที่พึ่งทางใจ ให้มีแรงลงมือทำ มีสติยั้งคิด ตระหนักรู้ตนเองอยู่เสมอนะคุณโยม คาถาปลดหนี้หลวงปู่ทวด มีว่าอย่างไร หนึ่งเลยคุณโยม ตั้งนะโมสามจบ เสร็จแล้วให้เราว่าคาถาดังต่อไปนี้ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทธโมนะ สาธุ หลังจากนั้นคุณโยม ให้เราระลึกนึกถึงหลวงปู่ทวด เจริญสมาธิและภาวนานะโยมนะ จะดีเองเลย จำไว้นะโยมนะ คาถาปลดหนี้หลวงปู่ทวด สวดวันละเก้าจบ มีศีลมีทรัพย์คุณโยม มีแค่นี้เหรอพระอาจารย์ ยังมีอีกนะโยมนะ คาถาเรียกทรัพย์ ใครไม่รู้จักพระรูปนี้บ้างคุณโยม ใครไม่รู้จักพระอริยสงฆ์รูปนี้บ้างคุณโยม คาถาเรียกทรัพย์ ขอให้ค้าขายร่ำรวย ของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกคุณโยม คาถาเรียกทรัพย์เนี่ย เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้า หรือคนที่ทำมาค้าขายนะ ทำมาหากินต่างๆ แนะนำให้สวดบทนี้เพื่อเสริมมงคล เรียกทรัพย์ให้เข้ากระเป๋า โดยเฉพาะคาถาเนี้ยมาจากหลวงพ่อรวยปาสาธิโก หรือพระมงคลสิทธาจารย์ ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์อยู่วัดตะโกคุณโยม คาถาเรียกทรัพย์หลวงพ่อรวยปาสาธิโก มีว่าอย่างไรบ้าง หนึ่งเลยคุณโยม ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมพุทธจิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุจโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม จำกันได้เปล่าคุณโยม คาถาเนี่ยคุณโยมจะต้องจำเอาไว้นะ คาถาเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเสริมกำลังใจในการค้าขาย แต่สุดท้ายอย่างที่พระอาจารย์หรือหลายคนได้กล่าวไว้ว่า อยากค้าขายให้รุ่งเรือง ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่คิดเอาเปรียบ แล้วจะเจริญในการค้าขายนานเท่านานคุณโยม นำไปใช้นะคุณโยมนะ เจริญพร